นักท่องเที่ยวต่างชาติรุ่นแรกๆเนี่ยมักจะพูดเหมือนกันหมดว่าอ๋อก็แค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เหมือนเหมือนกันแหละไทยกัมพูชาลาวเหมือนกันแต่พอลงพื้นที่จริงสิ่งที่หลายๆคนเริ่มจะค้นพบก็คืออย่างกรณีของไทยกับกัมพูชา มันไม่ใช่แค่เวอร์ชั่นพัฒนาช้าหรือพัฒนาเร็วแล้วของสิ่งเดียวกันแต่ว่ามันคือสังคมที่ถูกปลุกปั้นขึ้นมาด้วยตรรกะคนละแบบกันเลยทีเดียว ประเทศไทยเป็นเหมือนสังคมที่ถูกทำให้ชินกับความสะดวกในขณะที่กัมพูชา สังคมที่ความสะดวกกลายเป็นของพิเศษขึ้นมาเลยทีเดียว ในความเห็นหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมก็บอกว่าในไทยโดยเฉลี่ยนะถูกปั้นให้คนคาดหวังเวลาไปถึงนะเดี๋ยวก็มีร้านเดี๋ยวก็มีบริการเดี๋ยวก็มีคนรับเรื่องต่อให้ยังช้าอยู่บ้างแต่ก็มีช่องให้ไหลไปได้แต่เท่าที่ผมเห็นในกัมพูชาโดยเฉลี่ยสิ่งที่ต่างจากไทยออกไปก็คือพอไปถึงแล้วทำให้หลายๆคนคิดว่า อย่ามั่นใจอะไรเกินไปพอไปถึงกัมพูชาเนี่ย มีแผนสำรองไว้ก่อนแล้วก็อย่าคิดว่าตัวระบบจะมาอำนวยความสะดวกให้กับเราอะไรขนาดนั้นผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าในกัมพูชาถ้าไม่รู้จักคนเลยเท่ากับว่าเรื่องมันก็จะยากขึ้นโดยทันทีขณะที่ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับโต้แย้งอะไรยังไม่ได้มากนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าคุณกำลังเอาประเทศที่พัฒนามากกว่ามากนะเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศที่พัฒนาน้อยกว่าเป็นธรรมดาที่คุณจะได้เจอกับอะไรแบบนั้นอยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะเป็นมาตรฐานเดียวกันได้อยู่แล้วตอบกลับสั้นๆแค่นี้นะฮะ ความเห็นต่อมาของชาวต่างชาติอีกคนครับบอกว่า ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าในกัมพูชาหลายๆพื้นที่มันจะให้อารมณ์เหมือนเป็นเกาะเลยนะคืออยู่กันเป็นเกาะเกาะ แต่เป็นแผ่นดินต่อๆกันนี่แหละแต่ว่ามันจะเกาะเป็นโซนๆกันไป คือบางช่วงจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเมืองมีร้านมีแสงมีคนแล้วอยู่ๆนะถ้าคุณออกจากตรงนั้นไปอ่ะมันจะขาดหายไปยาวๆเลย คือมันไม่มีอะไรที่อยู่กลางทางเลยนะมันไม่มีจุดที่อยู่กลางทางแล้วก็มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยแต่ประเทศไทยรูปแบบจะดูต่อเนื่องมากกว่ามีหมู่บ้านมีปั๊มน้ำมันมีร้านตลาดมีเมืองคือมันจะเป็นเหมือนเส้นเลือดที่เชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆแบบไม่ขาดเลยทีเดียว คือความเห็นในมุมของผมนะผมรู้สึกว่านี่นะทำให้เวลาไปเยือนนะก็รู้สึกว่า ประเทศนี้ออกแบบการเดินทางให้ดูต่อเนื่องมากหมายถึงไทยนะแต่ว่ากัมพูชาออกแบบการเดินทางแบบไม่ได้คิดอะไรไว้เลยคือการเดินทางมันไม่ใช่แค่ A ไป B แต่มันคือการรับมือกับช่องว่างที่ไทยแทบจะไม่มีแล้ว แต่เช่นอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมเห็นว่าไทยเนี่ยคือสังคมที่คนบ่นเรื่องบริการเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นของที่ต้องมีแต่ว่ากัมพูชาคือสังคมที่รับได้กับความไม่แน่นอนเพราะมันไม่เคยถูกทำให้เชื่อว่าจะต้องมีเท่ากันในทุกๆจุด กัมพูชาเป็นประเทศที่ต่างจากไทยตรงที่บริการจำนวนหนึ่งยังทำงานแบบ แบบตามสถานการณ์เลย บางที่บริการก็จะบริการดีมากเพราะว่าอยากจะดูแลนักท่องเที่ยวแต่บางที่เหมือนจะต้องเข้าจังหวะให้ถูกหมายถึงนักท่องเที่ยวเองแหละ อย่างเช่นความชัดเจนเรื่องของราคาเงื่อนไขมาตรฐานอะไรต่างๆไม่ได้ถูกทำให้เหมือนกันทุกที่ ประเทศไทยบริการเป็นอะไรที่เป็นค่ามาตรฐานพื้นฐานมากเลย พวกเขายิ้มอย่างเป็นระบบซะด้วยซ้ำนะ สั่งของจ่ายเงินได้ของแล้วก็ถ้าไม่พอใจก็ร้องเรียนได้ถึงจะไม่ค่อยช่วยก็เถอะ โอ้ชมหรือเปล่าเนี่ย ขณะที่ต่างชาติคนถัดมานะครับพูดถึงไทยบอกว่าไทยดูเป็นประเทศที่คนจำนวนมากนะโตมากับโลกที่ถ้าหิวก็มีร้านขายน้ำมันก็มีปั๊มอยู่ตลอดเงินสดก็ถ้าหมดนะก็มีตู้ให้กดมือถือแบตก็มีร้านให้เปลี่ยนหรือว่ามีแม้กระทั่งที่ให้ชาร์จตอนผมอยู่ไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้าที่จะปล่อยตัวได้มากกว่าเพราะว่าไม่ต้องกังวลเลยมีปัจจัยอะไรต่างๆรองรับหมดต่อให้ชีวิตเป็นแบบไหนนะคือใช้ชีวิตได้แบบความเสี่ยงที่มันน้อยมากๆโดยที่ไม่ต้องตั้งใจอะไรเลยแต่ว่ากรณีของกัมพูชาผมสัมผัสมารู้สึกว่าหลายพื้นที่เป็นอะไรที่เราต้องคิดสักหน่อย เหมือนกับว่าเราจะไปพื้นที่ไหนเราจะต้องคิดล่วงหน้าอย่างเป็นนิสัยมากๆเลยอย่างเช่นแค่ออกเดินทางต้องคิดแล้วจะซื้อน้ำอยู่ไหนแค่เรื่องซื้อน้ำก็ยังต้องคิดเลยว่าต้องซื้อตรงไหน หรือเรื่องของเวลาปิดร้านก็ต้องคิดด้วยต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวร้านจะปิด คุณต้องรู้ด้วยว่าไปถึงที่หมายน่ะยังมีอะไรให้คุณพึ่งได้ไหมพอไปถึงปลายทางถ้าคุณเจ็บป่วยขึ้นมาคุณต้องหาหมอตรงไหนคุณต้องรู้ถึงขนาดนั้นเลยไม่ใช่สุ่มๆดุ่มๆไปแล้วก็จะเจอได้ คุณต้องเตรียมมากกว่าที่อยู่เมืองไทยเยอะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะที่ว่าทำไมบางคนบอกว่าอยู่ที่กัมพูชานั้นเหนื่อยเหนื่อยกว่าไทยเยอะเลยเป็นสภาพแวดล้อมที่เหนื่อยกว่าไทยเยอะทั้งนั้นที่ยังไม่ได้ทำอะไรหนัก เพราะระบบของกัมพูชาต่างจากไทยตรงที่ คุณจะต้องแบกภาระในการคิดมากกว่าแต่ว่าไทยไม่ต้องแบกอะไรเลยคุณไปอยู่เมืองไหนคุณไม่ต้องคิดอะไรล่วงหน้าเลยทุกอย่างมีหมดจนกว่าคุณจะถามหาจริง บางให้ความเห็นนะครับว่ากัมพูชากับไทยเป็นโลกสองใบที่ต่างกันมากแม้จะอยู่ติดกันกัมพูชาเหมือนกับว่าปั้นคนให้รู้สึกว่าความสะดวกนั้นมันเป็นเหมือนโบนัสเป็นโอกาสพิเศษที่จะได้รับความสะดวก พอได้มาก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมากๆแต่ว่าไทยเป็นเหมือนประเทศที่คนชินกับความสะดวกเป็นเรื่องพื้นฐานสุด และถ้าไม่ได้ดั่งใจนะคนไทยก็จะพูดกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียว แต่ว่าผมก็รู้สึกอยู่นะว่ากัมพูชาเหมือนประเทศไทยแบบย้อนยุคแต่ว่ากัมพูชาผมว่าคนอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้น ซึ่งเรื่องนี้ชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาให้ความเห็นโต้แย้งนะครับก็บอกว่าคุณจะมามองว่ากัมพูชาย้อนยุคอะไรยังไงกันย้อนยุคจากไทยอะไรตรงไหนคุณดูพนมเปญทุกวันนี้แล้วหรือยังโหย้ำพนมเปญอีกแล้วเนี่ย พนมเปญทุกวันนี้เนี่ยแทบจะเหมือนไทยอยู่แล้วแทบจะเหมือนไทยแล้วก็เจริญเติบโตมากกว่าหลายเมืองของประเทศไทยคือถ้าจะเป็นรองก็เป็นรองแค่กรุงเทพเท่านั้นคุณจะมาบอกว่าย้อนยุคอะไรยังไงกัน ซึ่งต่างชาตินะครับก็ตอบคำสั้นๆนะครับก็บอกว่าคำตอบมันอยู่ที่นอกเมืองใหญ่คุณน่าจะรู้ดีนะว่าย้อนยุคอะไรตรงไหนผมคิดว่าคุณไม่ต้องมาปฏิเสธอะไรตรงนี้หรอกมันเห็นได้ชัดเมื่อออกนอกเมืองใหญ่ เอาแบบเรื่องที่ชัดสุดๆเลยเมื่อออกนอกเมือง กรณีของกัมพูชาเรียกได้ว่าถ้าออกนอกเมืองคือเงียบกริบกันทั้งทริปเลยทีเดียว มันไม่ใช่ในลักษณะของการหิวเมื่อไหร่ก็หาของกินได้สิ่งนี้ไม่มีอยู่จริงในกัมพูชาหรือแม้กระทั่งในเมืองซะด้วยซ้ำ พอหมดเวลาขายก็หมดจริงๆคือไม่มีอะไรต่อเลย ยิ่งถ้าออกนอกเมืองใหญ่นะ คุณจะมาพูดเล่นๆแบบไทยไม่ได้นะกัมพูชาไม่มีร้านสะดวกซื้อในทุกพื้นที่ขนาดนั้น ในตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเรื่องดูตื้นๆนะแบบว่าเข้าเมืองก็อาจจะเจอแต่ความจริงคือมันเป็นเรื่องที่ลึกมาก ผมไปแล้วก็เจอว่าหลัง สามถึงสี่ ทุ่มเนี่ยเมืองแทบจะดับ ร้านอาหารไม่ได้เปิดเพื่อรองรับความหิวแบบฉุกเฉินคือถ้าพลาดจริง คือพลาดมื้อนั้นไปเลยคุณจะไม่มีแผน บี เลยทีเดียว แต่ถ้าอยู่ประเทศไทยอยู่นะนี่นะคือเรื่องเล็กมากๆเลยสำหรับผมก็น่าตกใจอย่างหนึ่งเพราะว่าคิดว่าเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันแต่ก็ไม่คิดว่าจะต่างกันตรงนี้ ประเทศหนึ่งดำรงชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเจอความสะดวกพื้นฐานได้หมด ก่อนจะรับชมความเห็นกันต่อนะครับผมขอแนะนำเสื้อยืดตัวละร้อยในตำนานที่ได้รับการพัฒนาให้ทนกว่าเดิมนุ่มใส่สบายยิ่งขึ้นขุยไม่ขึ้นแต่ผ้านิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยับยากไม่ต้องรีดเหมือนเดิมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม มีอีกเรื่องนึงที่ต่างชาติให้ความเห็นกันนะครับว่าเรื่องเดินทางนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงเนี่ยความคิดแบบไทยเอาไปใช้ที่กัมพูชาไม่ได้เลยนะ ในไทยคือคุณสามารถเดินทางไปต่ออีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งได้อย่างต่อเนื่องเดินทางตอนกลางคืนก็สะดวกสบายไปถึงได้ คุณไปถึงปลายทางแน่นอนแต่ว่าในกัมพูชาถนนมันไม่ได้พังแต่บางทีถนนมันไม่มี คือบางเส้นมันดูเหมือนจะมีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้ตลอดทางหรือเปล่า แต่ว่าถนนบางเส้นต่อให้มีอยู่จริงแต่มันจะไม่มีองค์ประกอบอื่นๆอยู่ด้วยเลยจะไม่ได้มีปั๊มน้ำมันร้านค้าหรือแม้กระทั่งห้องน้ำ แม้กระทั่งเดินทางข้ามเมืองคุณต้องวางแผนการเข้าห้องน้ำให้ดีสักหน่อยนะเพราะว่าห้องน้ำระหว่างทางไม่ได้ถูกออกแบบให้โผล่มาเรื่อยๆแบบไทย ผมคิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะแต่ว่ามันแค่ไม่ไว้ใจมากกว่า คุณลองนึกสภาพดูแล้วกันว่าคุณจะเดินทางจากกรุงเทพไปที่ภูเก็ตแล้วคุณอยากจะนั่งรถไปคุณก็นั่งรถไปได้ในประเทศไทยเนี่ยหลายเส้นทางมีปั๊มน้ำมันให้คุณแวะเข้าอยู่ตลอดสามารถเข้าห้องน้ำได้เสมอ แต่พอเป็นกรณีของกัมพูชาถ้าคุณจะคิดเดินทางยามค่ำคืนนั้นเป็นอะไรที่ฝันร้ายมากๆเลย ยังย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ได้น่ากลัวแต่มันไม่น่าไว้ใจนะคุณจะเข้าห้องน้ำตรงไหนก่อนคุณจะไว้ใจตรงไหน ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็พูดถึงกรณีที่ชาวกัมพูชาบางกลุ่มนะเอาตึกสูงในพนมเปญมาเถียงแล้วก็บอกว่านี่แหละคือความเจริญที่เทียบเคียงกับไทยได้ สิ่งที่ผมพบเห็นก็คือตึกสูงก็ก็มีอยู่หรอกนะแต่ว่าพื้นฐานรอบตัวแต่ไม่มีเลยเมืองไม่เชื่อมกันเลย มันไม่มีเซนส์ของชีวิตเมืองที่ต่อเนื่องมันก็เลยเหมือนกับว่าตึกสูงที่ตั้งอยู่เป็นอะไรที่ไม่รับกับสังคมที่พร้อมสักเท่าไหร่ สำหรับผมนะมองว่าตึกสูงนะเป็นอะไรที่เฉยๆไปแล้วแต่กัมพูชาเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความคาดหวังแต่สำหรับผมเป็นเหมือนของที่ลอยอยู่ในความเป็นจริงเรื่องถัดมาครับต่างชาติบอกว่าในประเทศไทยจะทำให้คุณชินกับโลกที่แบบว่าร้านก็เปิดตาม Google Map ปั๊มน้ำมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือเรื่องปกติสามัญมากเลยนะแล้วก็ร้านอาหารปิดดึกก็เป็นเรื่องสามัญด้วยเช่นกัน แต่ถ้าคุณไปโผล่ที่กัมพูชาคุณจะพบว่าเวลาปิดร้านก็คือปิดจริงเผลอๆปิดก่อน แล้วก็จะไม่มีคำว่าเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อได้ร้านนี้ปิดไปร้านอื่นได้มันไม่มีร้านอื่นให้คุณเลือกโดยซ้ำนะ เวลากลางคืนเนี่ยเท่ากับว่าลดตัวเลือกลงแบบฮวบฮาบเลยทีเดียวผมยืนยันว่าผมรู้สึกคล้ายๆกับหลายๆคนว่าคือถ้าคุณพลาดช่วงเวลานึง มันก็เท่ากับว่าคุณจะพลาดทั้งมื้อพลาดทั้งกิจกรรมที่คิดเอาไว้เลย มันเป็นเรื่องฝังหัวเลยตอนที่ไปที่กัมพูชานะคือถ้าฟิกเวลาไว้แล้วอย่าไปเลื่อนอย่าไปชะล่าใจเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าตัวอย่างตรงๆเลยแม้แต่น้ำดื่มนั้นในกัมพูชาต่างจากไทยตั้งแต่คุณออกไปแล้วคุณยังต้องคิดเลยว่าน้ำดื่มจะหาซื้อได้ไหมคุณต้องคิดเลยเพราะว่าสองประเทศนี้ไม่ค่อยเปิดน้ำจากก๊อกอยู่แล้วเธอเพื่อที่จะดื่มนะคือไม่ทำอย่างนั้นกัน แต่ว่าในไทยน่ะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำดื่มน้ำดื่มในขวดถูกมากเลย คือคุณไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าซะด้วยซ้ำว่าจะต้องซื้อตรงไหนคุณหาซื้อได้ทุกที่ อีกอุปสรรคหนึ่งของกัมพูชาก็คือไม่ใช่ว่าคุณจะแวะปั๊มติดนิสัยแวะปั๊มจากเมืองไทยมาแล้วก็ได้ทุกเส้นทางไม่ใช่ทุกเส้นทางนะที่จะมีปั๊มใหญ่ๆหรือบางที่แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะห้องน้ำก็ไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ง่ายด้วย ผมน่ะอยู่เมืองไทยจนชินและผมก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันจะเอามาใช้ในกัมพูชาไม่ได้ในกัมพูชามันแทบจะเป็น checklist ในหัวโดยอัตโนมัติเลยที่คุณจะต้องจดเอาไว้ว่าจะทำอะไรตรงไหนเวลาไหนไปถึงตรงไหนคุณต้องคิดขนาดนั้นเลยนะ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมก็เริ่มเข้าใจหลายๆคนมากขึ้นนะบอกว่ามันไม่ได้ลำบากเลยแต่มันเหนื่อยเหนื่อยทางสมองเลยที่จะต้องคิดอยู่ตลอดกับการอยู่ในกัมพูชา ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าก็เพราะในไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวติดนิสัยแบบว่าเดี๋ยวแก้ได้ถ้าติดตรงนั้นตรงนี้มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ไปข้างหน้าเดี๋ยวแก้ได้เองหรือว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวก็หาทางได้เองแต่กัมพูชาเนี่ยเป็นเรื่องปวดหัวเลยคือจะต้องคิดอีกคนละแบบเลยทีเดียวคือถ้าคุณไปเองแบบไม่จ้างคนขับรถนะคุณไปด้วยรถอะไรก็ตามนะถ้ารถเสียเนี่ยก็ไม่รู้จะมีใครช่วยไหมไม่รู้จะโทรยังไงด้วยซ้ำนะหลงทางมีร้านมีคนไหมหรือว่าเงินไม่พอจะแก้ยังไงดี นี่แหละทำให้ในกัมพูชาจำนวนมากนะแม้แต่คนท้องถิ่นเองนะเขายังไม่กล้าที่จะเสี่ยงโดยที่ไม่จำเป็นเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า หลายเมืองในไทยนะ รู้ไหมว่าชีวิตมันแน่นมากนี่แหละคือความต่างจากกัมพูชาคุณจะเห็นร้านอาหารซ้อนร้านอาหารคือแบบหลายร้านมากเลย ร้านซ่อมร้านมือถือแทรกอยู่ทุกซอยตลาดเช้าเย็นมีหมุนเวียนตลอด คือผมรู้สึกว่าสิ่งที่ต่างก็คือในไทยเนี่ยคนทำมาหากินก็ทำมาหากินกันจริงจังมากเลยนะไม่ใช่แค่โชว์เฉยๆ แล้วก็หลายหลายเมืองของกัมพูชาจะมีถนนที่กว้างนะผมเริ่มสังเกตในยุคหลังๆว่าจะมีถนนกว้างแล้วมีอาคารใหม่ๆมีโครงการใหญ่แต่ว่าชีวิตระดับกลางมันยังบางมากเลยนี่คือจุดที่ดูเป็นเมืองแต่ว่าไม่มีผืนที่เมืองทำงานเองมันไม่เหมือนเมืองที่ถูกสร้างจากบนลงล่างมันไม่ใช่เมืองที่ค่อยๆอ้วนจากกิจกรรมของคนธรรมดาสิมันเป็นเมืองที่แปลกมากเลยคือมันดูโตแต่ว่าคนอยู่บนตึกไม่เห็นเลยอ่ะส่งท้ายก็ที่ความเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างนะครับก็บอกว่า คุณน่ะเอาแค่วันนี้มาเทียบ กัมพูชาเริ่มจากศูนย์จริงๆไม่ใช่จากห้าสิบหรือหกสิบสิ่งที่ต่างชาติกำลังเรียกกันว่าขาดระบบเนี่ย คือสิ่งที่กัมพูชาสร้างใหม่ทั้งนั้นขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่า ผมเห็นด้วยกับเขามากกว่านะพนมเปญมีตึกสูงเยอะจริงอ่ะแต่คนธรรมดาไม่ได้ใช้ชีวิตคนหาเช้ากินกินค่ำเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลย ถ้าตึกสูงทำให้ชีวิตดีแรงงานคงไม่ออกนอกประเทศเป็นล้านๆคนเราน่ะไปชอบโชว์ตึกให้เขาเห็นก็เป็นอย่างที่เขาพูดนั่นแหละแต่ไม่ชอบพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลเรื่องถนนย่อยๆหรือว่าการเดินทางของคนที่ไม่มีเงินเลย แต่บางส่วนนะครับก็โต้แย้งนะครับว่า ไทยน่ะสะดวกก็จริงนะคุณแต่ว่าคุณภาพชีวิตของคนก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันอะไรมากมายอย่าคิดว่าทุกคนอยู่สุขสบายเลย ระบบไทยอาจจะทำให้ต่างชาติช่วยคิดแทนได้แต่สำหรับคนท้องถิ่นอาจจะมองอีกแบบเลยความสะดวกไม่ได้แปลว่ามีความสุขในชีวิตขนาดนั้น ขณะที่ชาวกัมพูชาบางคนนะครับตอบกลับกับต่างชาติไปนะว่าพูดตรงๆเลยกันนะแม้แต่คนเขมรเองหลายๆคนก็อิจฉาไทยที่เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดกัน เราไม่อยากจะยอมรับชีวิตที่ไม่ต้องคิดเยอะว่ามันดีกว่าคือถ้าเขมรสะดวกพอ คนก็คงจะไม่ไปทำงานที่เมืองไทยกันหรอก ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่าคุณมาพูดอย่างนี้ในการต้องวางแผนชีวิตเนี่ยก็ทำให้คนกัมพูชามากมายต้องรู้จักรับผิดชอบนะ ไม่ใช่เอาแต่พึ่งระบบกันอย่างเดียว ในกัมพูชาอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าในกัมพูชาคนรู้จักเอาตัวรอดมากกว่าชีวิตมันไม่ต้องง่ายตลอดก็ได้ บางความเห็นนะครับเขาบอกว่า เมืองของเรายังเป็นแค่จุดไม่ใช่ผืนเดินผิดซอยคือเงียบกลางคืนเมืองของไทยมีชีวิตมากกว่าประชากรเยอะกว่ามันใช่แหละแต่ว่าเมืองของเรานะเรียกว่าหายไปเลย เมืองจริงๆก็คือเมืองที่คนธรรมดาอยู่ได้ไม่ใช่เมืองที่มีแต่คนมีเงินอันนี้น่าจะหมายถึงเมืองใหญ่ของเขานะ บางส่วนนะครับก็บอกว่ากัมพูชาไม่ได้อยากแค่สร้างตึกเราก็อยากสร้างระบบของเราเองอยากให้มีร้านอยากให้มีขนส่งมีบริการสำหรับคนธรรมดา ไม่อยากให้ประเทศต้องพึ่งแรงงานนอกตลอดไปบางส่วนครับบอกว่า หยุดมองข้ามเขมรได้แล้วนะ คนต่างชาตินะมองว่าตัวเองมาจากประเทศที่พัฒนามากกว่าก็ไปคาดหวังแล้วไปเจอของไทยเข้าก็จะรู้สึกว่ามันลงตัวไปซะทุกอย่างเลยขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมยอมรับนะว่ากัมพูชายังไม่สะดวกเท่าไทยยิ่งถ้าคุณออกนอกเมืองใหญ่ไปแต่ว่าโดยปกตินักท่องเที่ยวอาจจะอยู่แต่ตามเมืองท่องเที่ยวกันมากกว่านะแล้วคุณไปทำไม การเปรียบเทียบอย่างตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้เราดูแย่ในสายตาคนอื่นนักท่องเที่ยวก็พูดได้เนี่ยว่าที่นี่ไม่เหมือนไทย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกครั้งที่มีโอกาสขนาดนั้นก็ได้เราไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าไทยด้วยซ้ำนะ ความเห็นในช่วงท้ายๆเขาก็บอกว่าผมนะเคยทำงานในไทยผมรู้ว่ามันสะดวกกว่าแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศจะต้องเหมือนกันหมดถ้าคุณมาเที่ยวที่กัมพูชาแต่ยังคงใช้มาตรฐานไทยตลอดคุณจะไม่ได้เห็นอะไรเลยนอกจากข้อเสีย กรณีนี้ผมก็ต้องเน้นย้ำถ้าคุณคาดเดาว่าทั้งคู่เหมือนกันแต่เราไม่ได้เหมือนกันตั้งแต่ต้นไทยก็คือไทยกัมพูชาก็คือกัมพูชาซึ่งทางฝั่งต่างชาตินะครับก็บอกว่าคุณบอกว่าอย่าเปรียบเทียบเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเหมือนกับว่าคุณ ขอให้เราอย่าไปรีวิวอย่าไปพูดถึงข้อจำกัดของกัมพูชาเลยแม้กระทั่งสำหรับนักเดินทางเองแต่จริงๆนะสำหรับนักเดินทางข้อจำกัดนี่แหละคือสิ่งที่กำหนดประสบการณ์ทั้งหมดหลายๆคนมาอ่านรีวิวนี่ก็จะได้รู้ไงว่าความแตกต่างของทั้งสองประเทศต่างกันตรงไหนไม่ใช่ว่าตีความว่าอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วจะคล้ายกันหมด ผมน่ะไม่ได้ตัดสินเลยนะว่ากัมพูชาจะดีไม่เท่าแต่ผมแค่ได้บอกภาพรวมถึงการที่ต้องวางแผนมากกว่าที่อื่นมันมากกว่าตอนที่ไปที่เวียดนามด้วยซ้ำ และนั่นคือความจริงที่หลีกไม่ได้เลย เมืองที่ดีไม่ต้องอธิบายตนเองแต่ว่าผมรู้สึกว่ากัมพูชาจะต้องอธิบายเพิ่มเติมเยอะมากเลย แต่ผมก็มองว่าเป็นความโชคดีด้วยซ้ำนะที่หลายๆคนตีความไปว่ามันจะมีบริบทหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับไทยเพราะไทยเป็นเหมือนจุดที่ทำให้หลายๆคนอยากจะมาเยือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในช่วงแรกๆหลายๆคนก็ประเมินเอาไว้ว่ากัมพูชาก็คงจะคล้ายๆกับไทยด้วยก็จะพบความจริงที่ว่าไม่ได้คล้ายกันไปซะทุกอย่างซะขนาดนั้น ผมแต่เคารพกัมพูชานะแต่ว่าความเคารพไม่ควรจะแลกกับการที่จะต้องเงียบต่อประสบการณ์จริงที่เจอมาจริงๆมันก็ควรจะถูกพูดถึงกันบ้าง และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดเรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับสวัสดี